เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Gas Station หรือว่าเฮียปั๊มน้ำมันนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็เล่นมาจนถึงขั้นสุดแล้วครับ เนาะอือ โอ้ชุดบาสไม่ลงเนาะมาดูด้านในปั๊มผมดีกว่าครับตอนนี้คือถนนจากถนนดินครับกลายเป็นถนนตอนนี้ครับยางมะตอยดำไปแล้วครับแต่ว่าก็ยังมีทรายอยู่เพราะว่ามันอยู่เขตทะเลทรายเนาะ ก็ยังมีทรายอยู่ต้องใช้รถมาตักเรื่อยๆครับเฮ้ยตำรวจตำรวจเดี๋ยวผมแงะรถก่อน แงะรถมันก่อนนะ ปนมันโดนจี้เอ้าเฮียตำรวจแม่งล็อกไอ้ <laughs> ตำรวจแม่งฉลาดมันล็อกท้ายรถเอาไว้ แต่ว่ามันโดนจี้บ่อยครับรู้ตัวเก็บเก็บเก็บก่อนโอเคก็ตอนนี้พนักงานผมมีทั้งหมดสามนะครับอ่ะอีกคนหนึ่งไปไหน อีกคนหนึ่งพักผ่อนอยู่ครับเดี๋ยวต้องไปเรียกตัวมาครับตอนนี้นะ ชั้นที่เติมน้ำมันเราก็มีสามจุดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลงสีส้มนะครับ อันนี้เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จนะครับนี่ครับตกแต่งด้วยความสวยงามด้านหน้าร้านของเรา เนาะนี่ครับ Dust Bowl ก็ที่รอรถเมล์แล้วก็ตกแต่งตรงไหนเนี่ยผมจำไม่ได้มันเยอะอยู่ครับมีต้นมะพงต้นมะพร้าวแล้วก็ฝั่งทางนู้นครับมีรถเป็นชั้นๆ ตรงนี้นะครับผมมาดูนะครับผมมารีวิวปั๊มน้ำมันนะครับ ถังขยะเต็มโอ้โหไอ้คน เอ้าให้พนักงานเก็บขยะมันไปไหน นี่ครับเอารถมาซ้อนกันนี่ครับนี่ครับ อ้าวชนกันซะแล้ว โอ้ยเย็นเย็นดีครับ แล้วก็มีแคมป์นะครับมีแคมป์ตรงนี้นิดหน่อยนะครับน่าจะ มีงูอยู่ครับไม่มีคนอยู่เลยครับเออมันให้เราวาร์ปกลับ <laughs> เราออกนอกเขตไม่ได้หรอวะ ไอ้เหี้ยเราออกนอกเขตไม่ได้มันจะวาร์ปกลับ เอ้ยแล้วให้เราตกแต่งตรงนี้ทำไมเนี่ยเปลืองเงินชิบหาย ตัวนี้มันยังไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ยู เอฟ โอ ที่จอด ยู เอฟ โอ นะครับ เนาะต้องรออัปเดตเพิ่มนะครับแล้วก็ข้างหลังไม่รู้จะไปไหนครับยังไม่มีอัปเดตนะบ้านเรายังไม่เสร็จเลยครับ แต่เพียงแค่ว่ามันอัปเกรดชั้นสต็อกเฉยๆ เนาะมีสต็อกของนะครับ ฮะ ของหายไปไหนหมด ไอ้เหี้ย ยู เอฟ โอ มึง แดกของกูไปปะเนี่ย คำเตือนการดำเนินการนี้ จะรีเซ็ตรถยนต์ <laughs> ลูกค้าทั้งหมดอ๋อ ให้ ยู เอฟ โอ มาดูดครับดูดรถยนต์ที่มัน มันติดกันครับมันจะมีบั๊กอยู่ ไป ครับมันมาซ้อนคันกันอยู่แถวๆนี้แหละเวลามันมีทะเลทรายครับมันมันขับข้ามทะเลทรายไม่ได้ครับ โอเคนะครับ มา ใครมาพ่นอะไรอีกแล้ว มึงนี่ขยันพ่นกันเหลือเกินเนาะ ตอนแรกผมยังเห็นเป็นรูปเอ่อกระจูบินอยู่ครับตอนนี้เป็นรูปหน้า ยู เอฟ โอ แล้ว นะครับแต่ผมทาสีทับไปก่อน เออ ไปเรียกพนักงานเก็บขยะมาครับตอนนี้หืมมึง ไปไหนวะเนี่ย ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวกูไล่ออกมึงนะเดี๋ยวกูไล่ออกนะฮะ ค่าจ้างก็จ่ายให้ตรงเวลานะครับพวกมึงนี่ขี้เกียจกันเหลือเกิน โหคนแคชเชียร์ผมใจนี่ครับพลังงานจะหมดแล้ว เก็บขยะกันอืม นะครับก็ชั้นวางของก็มีหนังสือพิมพ์นะครับตู้ อันนี้เป็น ตู้ไอติมอ๋อใช่ครับ อ้าวอันนี้หมดสต็อก มันไม่มีพนักงานจัดสต็อกเนาะเราต้องมาคอยเติมสต็อกสินค้าเรื่อยๆครับ ตอนนี้ตอนนี้คือเกมมันน่าจะตันแล้วแหละมันเล่นอะไรต่อไม่ได้ครับเพียงแค่ว่าเราคอยสต็อกของอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ นะครับคอยควบคุมพนักงานครับเวลามันพักแล้วก็เวลามันให้มันเวลาทำงานครับคือมันพักอย่างเดียวนะเวลามันเหนื่อยมันไปพักแต่ว่ามันไม่กลับมาทำงานครับ เราต้องเรียกมันกลับมาทำงาน เติมเข้าไปอันนี้ นะครับอุปกรณ์ car care นะเฮ้ยรู้สึกว่ามันมืดๆเนาะ ร้านเราผมซื้อโคมมาอยู่นะเดี๋ยวผมลองตั้งดูก่อน เออตั้งเข้าไป มันมืดเกินครับตั้งมันสักสองจุดดีกว่า อ่ะ ตั้งมาเยอะเอาขยะเต็มอีกแล้ว ดูก่อน โอเค เอ้ยนายไปพักผ่อนได้แล้วนาย นายจะจะดองแล้วนายเว้ย อ่าไปพักผ่อนไปพักผ่อนพนัก ไปอ้าวมีแต่ไล่ออก <laughs> มันมีแต่ไล่ออกว่าไม่มีพักผ่อนวะโอเคเดี๋ยวมันไปพักเองมั้ง เนาะ โอเคไปไปดูตรงนู้นกันครับ ไปดูตรงโรงซ่อมรถกันครับนี่ครับผมนี่ครับโรงซ่อมรถเราครับอุปกรณ์แน่นหนาครับเพียบนะครับของของนี่ แน่นหมดครับแล้วก็เนี่ยครับเป็นพนักงานซ่อมรถของเรานะครับ อ่ะตอนนี้ก็พลังงานใกล้หมดแล้วเดี๋ยวคงไม่ได้ไปพักกันแหละนะครับระหว่างพนักงานไปพักนะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะมาซ่อมก่อนนะครับซ่อมชั่วคราวครับ มาช่วยงานชั่วคราวครับช่วยร้านนะครับ นี่หมดแล้วครับมีเท่านี้นะโอ้โหเพิ่งทาสีไปมึงขยันมากกันเหลือเกิน หนึ่งวาดขี้เลยเนี่ย โอ้โหเด็กมือบอลนะครับมันจะมีเด็กมือบอลอยู่มุมมันวาดผนัง ไอ้นี่ครับจะกำจัดมันยากเหลือเกิน ผมเอาไม้กระดานไว้แถวนี้แหละแต่มัน มันเอาไม้กระดานผมไปทิ้งแล้วมั้งเนี่ย คอยเอาไม้กระดานไล่ตีหลังมันครับเวลามันมาครับ เดี๋ยวนะ อ่ะอีกสักหน่อยหนึ่งครับ จอดรถตำรวจก่อน ระดับยากครับมา จะยากสักจะจะโอ้หัก อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะได้นะ เฮ้ย เอาใหม่ดิ ฝั่งนี้ไม่ใช่ เรียบร้อย โดนตำรวจ โดนผมแดกตังไปแล้ว เฮ้ยไอ้บัคพนักงานมันยัง ทำความสะอาดมันยังไม่มาเลยครับ ไอ้นี่ เดี๋ยวไล่ออกมั่งเลย โอเคระหว่างนี้เราขายของไว้ก่อนครับพังๆนะ
That'll do.
โอเคนะครับ มา กูไล่มึงออกก่อนกูไล่ออกก่อนกูรำคาญมึง กูไล่ออกเลยครับอื้อ นะครับแล้วก็จ้างคนมาใหม่ดีกว่า จ้างมาใหม่เลยครับ โอเคพนักงานที่เราจ้างมาใหม่เราเอามาทำความสะอาดก่อน นะครับโอเค ที่เหลือก็พักผ่อนก่อนนะครับ นี่พนักงานความสะอาดของเราอยู่ไหนเอ่ยหาก่อน หาตัวก่อนโอ้โห พนักงานปั๊มน้ำมันเรา อ๋อมาพอดี อ่าแจ๋ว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  ผมหาพนักงานเติมน้ำมันผมก่อนนี่ไงวิ่งมาแล้วเนี่ยเพิ่งจ้างมาใหม่ครับเด็กใหม่ นายเจนนะครับ เออตอนนี้คือเราก็แค่บริหารปั๊มน้ำมันอย่างเดียวครับไม่มีอะไรมากครับแล้วก็ถ้าเกิดของหมดสต็อกนะเราก็มาสั่งของ ไม่มีอะไรเยอะนะครับตอนนี้ สั่งสินค้าเข้ามานะครับอะไรหมดเอ่ยดูน้ำมันก่อน น้ำมันยังเหลืออยู่เจ็ดร้อยลิตรยังไม่ต้องนะครับ สินค้าต่างๆพวกนี้ครับ ก็สีแดงคือเป็นช่วงที่มันขึ้นราคาครับราคาจะแพงกว่ากว่าหน่อยนะ เราก็ไม่เอาเราก็จะเป็นเอาที่สีเขียวเนี่ย มันราคาถูกกว่านะครับผม ประหยัดตังค์นั่นเองครับเวลาเราขายเราจะได้กำไรครับแต่สีแดงซื้อมาแล้วขายไม่ค่อยได้กำไรครับ โอเคคร่าวๆก็ไม่มีอะไรนะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดมีอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะอาจจะ